หลังจาก ที่สมาคม มีปฏิทินออกมาให้แล้ว โดยรวมแล้วทีมเราก็พร้อมเกือบจะ 100% แล้วนะครับ
Every time and every day we training and we try to try our best before the league start, and we hope that next game our goalkeeper can clean sheet, because we see the team and the team improve too much with the new coach coming and some new player join the team to improve the level of the team, and we are ready to fighting for ourselves, for the team and for the club. So we hope that next Sunday we get 3 points. So.
รู้สึกว่าทีมกำลังเข้าใจกันมากขึ้น หวังว่าผลการแข่งขันจะดีเพื่อแฟนบอลและชาวไทยทุกคน ก็น้ำมันเต็มถังครับ ตอนนี้อยากเล่นมาก อยากเจอเกมมากครับผม เจอกันได้
ก็กำลังเข้มข้นเลยครับกำลังปรับระบบกันกำลังเข้าที่ครับประมาณจะ80แล้วครับเกือบ70-80%แล้วครับใกล้จะเต็มร้อยแล้วครับผม พร้อมแน่นอนครับ100%ครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ เราเริ่มปรับจูนเข้าหากันครับแล้วก็เริ่มไปตามเทคนิคเดียวกันที่โค้ชวางไว้ครับก็คิดว่า ก่อนแมตช์การแข่งขันกับลำปางนี้ก็คิดว่าเราคงน่าจะพร้อมเต็มร้อยครับสภาพร่างกายตอนนี้ก็ สำหรับตัวเองก็ร้อยนะครับเพราะว่า ก็ทำงานหนักมาตลอดครับเราอยากได้3แต้ม มันสำคัญครับครับก็ฝากครับก็ช่วงนี้ฟุตบอลใกล้กลับมาเตะแล้วแต่แฟนบอลก็ยังเข้ามาดูไม่ได้เข้าไปชมไม่ได้ครับก็อยากจะให้ติดตามทางเพจสโมสรของเราว่ามีอะไรอัปเดตหรือ เรามีการแข่งขันก็จะมีไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้กำลังใจผ่านเพจสโมสรมาครับก็คิดว่าถ้าอะไรมันดีขึ้นเราคงได้พบกันเร็วๆนี้ครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามครับ พวกเรา มาที่นี่เพื่อสู้อย่างเดียวครับ พวกเราไม่ ถอยครับ เราจะสู้จนวินาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขัน ขอให้พี่น้องทุกคนติดตามและเชียร์พวกเราด้วยครับ พวกเรา วิ่งสู้ฟัด ขอบคุณครับ เจอกัน